ซีเคอร์มินครับน้ำมันสกัดจากสมุนไพร10 ชนิด
อู้ได้ยินคำว่าสมุนไพรนี่เราโล่งใจเลยนะว่า
ฮะ สบายใจธรรมชาติหลายต่อหลายคนนะครับตอนนี้เรียกว่าเกือบทุกคนรู้จักแล้วนะครับและเป็นลูกค้าประจำยาวนานมาหลายปี
สบายใจ ค่ะ
เหมือนตัวพี่กินมา10
อ่า
ปีแล้ว
อู้10 ปีแล้ว
จริงๆครับ
รับรองความดี
แล้วก็อยากจะบอกว่าที่เคยเล่าให้ฟังว่าเริ่มต้นกินจากซีเคอร์มินเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองก่อนนะฮะ
ค่ะ
พอมันดีแล้วเนี่ยเราก็เลยแนะนำคนอื่นที่รู้จักใกล้ชิด
ค่ะ
เพื่อนสนิทญาติพี่น้องบอกเลยว่าทุกคน 100% ตอบกลับมาว่าโอ้จอร์จมันเยี่ยมมากจริง
ค่ะ <laughs>
<laughs> ก็อยากจะบอกนะครับสารสกัดเนี่ยซีเคอร์มินจริงๆเคยพูดเคยแนะนำไปแล้วนะครับย้ำอีกทีหนึ่งในนี้มีสารสกัดถึง10
ค่ะ
ชนิด
ค่ะ
งาม่อนงาดำรำข้าวมะพร้าวน้ำมันปลาถั่วดาวอินคานะฮะ
มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ
flaxseed oil
ค่ะ
น้ำมันกระเทียมสารสกัดจากพริกไทยดำและขมิ้นชันนี่เป็นไงความจำ
โอ้ โอ้เยอะมากเลย
กินแล้วความจำจะดีอย่างนี้
อ๋อเพราะสิ่งนี้เองอู๋อ
<laughs> สมองดีถ กต้องครับแล้วก็จะบอกว่าสารสกัดทุกอย่างเนี้ยมาจากธรรมชาติและมาจากแหล่งที่ดีที่สุดนี่
ดีค่ะ พี่ชมพูฟุตตี้เขาวัยไหนที่เหมาะกับการทาน
สำหรับพี่อันนี้พูดตามตรงเลยนะวัย
ค่ะ
4 ขึ้นแล้วเนี่ยเหมาะมากๆเพราะจะบอกเลยว่าในวัยที่เราอายุ 20 25 30 35 40เนี่ย
ค่ะ
เราจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้ชีวิตแบบ ลุยมากๆแล้วเราไม่รู้หรอกว่ามันสะสมอะไรเข้าไปบ้าง
ค่ะใช่ อุ้ยงั้นก็หนูแล้วล่ะค่ะเป็นหนึ่งในลูกค้า
ต้องเลย มันไปช่วยทำให้หลอดเลือดสะอาด
อ๋อ
คอเลสเตอรอลลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ลดไขมันเอาพี่จะบอกเลยว่ามาตรฐานการผลิตนะครับก็สุดยอด
น่าสนใจ ค่ะ
ได้รับมาตรฐาน GHP และ HACCP จาก Intertek อันนี้ก็การันตีได้จากรางวัลอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่เราเห็นกันนะครับรางวัลกินรีมหาชน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
Best Product of the Year นะครับอันนี้ก็เพิ่งได้มา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หมาดๆเลยนะครับปี 2020 นี่เองนะฮะ
ค่ะค่ะ